ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะ ยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสร สีงามฮะกำลังคุยกันถึงเรื่องดาวพฤหัสที่มาทับ
ลัคนา
ลัคนา
ค่ะ
นะฮะของคนราศีสิงห์ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
นะแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้อีกนอกจากทับลัคแล้วอาจจะมาทับจุดตั้งรับ
ค่ะ
พระอาทิตย์ถึงมฤตยู
ค่ะ
นะฮะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเรามีเวลาอีกประมาณแค่ยี่สิบนาที
ค่ะ
นะก่อนอื่นเราขอ
ขอ กิจกรรมของสมาคมนะคะ
กิจกรรมนะฮะเชิญฮะ
ก็ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพระอุดมศิลคุณนะคะ เสริมสุวัฒโนนะคะ โดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ ก็ได้มีกิจกรรมทั้งหมด สี่ กิจกรรมนะคะ เริ่มกิจกรรมแรกนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ ขอเชิญร่วมฟังบรรยายพิเศษฟรีนะคะ ทุกวันเสาร์ โดยวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ จะมาในหัวข้อเรื่องประสบการณ์การพยากรณ์ลายมือนะคะ โดยท่านอาจารย์พรสุขเพ็งมณีนะคะ เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ณ สำนักงานมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานครนะคะ ข้างวัดโสมนัส หรือว่าใกล้อยู่สี่แยกเทวกรรมนะคะ กิจกรรมที่สองค่ะ ทุกวันอาทิตย์เหมือนกันมีการเปิดอบรมนะคะ ฟรีค่ะ โหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ แล้วก็คณาจารย์อีกหลายๆท่านนะคะ เริ่มเวลาอบรมค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ สถานที่อบรมค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ วัดราชนัดดารามวรวิหารค่ะ กิจกรรมที่สามค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ คณะกรรมการ คณาจารย์ นักพยากรณ์และมวลสมาชิกค่ะ แสดงพลังสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ จัดกิจกรรมพยากรณ์การกุศลนะคะ ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ เนื่องใน มิ่งมงคลวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ เริ่มงานตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เริ่มงานตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ รวม เก้า วันนะคะ บริเวณจัดงานค่ะ สวนนาคราภิรมย์นะคะ ถนนมหาราชเขตพระนครนะคะ เยื้องพระบรมมหาราชวังค่ะ กิจกรรมสุดท้ายค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ คณะศิษยานุศิษย์นะคะ ขอเชิญร่วมกันสร้างรูปเหมือนนะคะ ท่านเจ้าคุณพระอุดมศิลคุณ เสริมสุวัฒโนนะคะ ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ต่อวงการพระพุทธศาสนาและโหราศาสตร์นะคะ เอ่อ ขอเชิญร่วมทำบุญกันได้นะคะ ที่สมาคมทั้งสองสาขานะคะ สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดา และก็เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะอาจารย์คะ
ครับอันนั้นก็เป็นกิจกรรม
ค่ะ
ที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีสี่เรื่องนะฮะ
ค่ะ
เรามาคุยเรื่องพฤหัสบดีต่อ
ค่ะ
นะพฤหัสบดีทับลักษณ์
ค่ะ
นะฮะในตำราจักรทีปนี
ค่ะ
นะฮะท่านก็ได้กล่าวไว้พูดถึงตำราจักรทีปนีเนี่ย
ค่ะ
นะเป็นตำราที่พระอรหันต์สมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ
นะฮะคือพระอุตตมรามเถระเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้ นิพนธ์ไว้ แล้วก็ใช้สอนพระภิกษุ
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยโน้นนะฮะ
ค่ะ
และมาในภายหลัง สมัยยุคสุโขทัยเนี่ย
ค่ะ
พระมหาธรรมราชาลิไทย
ค่ะ
นะฮะ นะครับท่านก็ นิพนธ์เป็น ภาษาบาลี
ค่ะ
นะฮะวันเวลาล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงแผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ค่ะ
นะฮะเจ้าฟ้าสัมพันธวงศ์
ค่ะ
รู้จักไหมสัมพันธวงศ์ นะฮะกรมหลวงพิทักษ์มนตรี
ค่ะ
นะฮะก็เอามานะครับ นิพนธ์มาเป็นฉันนะ
ค่ะ
นะครับชื่อว่าคัมภีร์จักรธิปนีเป็นเป็นคัมภีร์ ทายจรฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จรใหญ่นะครับก็ว่าด้วย
ค่ะ
นะดวงดาวบนท้องฟ้า
ค่ะ
นะครับที่จรมาทับจุดตั้งรับในดวงชะตา
ค่ะ
นะครับอย่างพฤหัสบดีมาทับลัคน์
ค่ะ
นะฮะ
พระ
พฤหัสดลจักรปทลักขณมี
ค่ะ
นะฮะ ทุรโทษทิบดี และพยาจุรภัย ผิวะสงขวรา ก็จะลาคณะไปบ่มีแม้นดุจจะไข ก็จะผิดคติครู
ค่ะ
นะฮะดูแปลกๆอยู่ไหม
ค่ะ แปลกๆอยู่ค่ะ
อ่านะฮะแปลกๆตอนอ่าน ตอนท่องนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยพระพฤหัสบดีจรมาทับลัคน์ นะครับมันก็มีดีและไม่ดี
ใช่ค่ะ
นะเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นไง
เป็นดาวองค์ใหญ่ค่ะแล้วก็
อ่าเป็นดาวใหญ่
ค่ะ
นะโดยปกติจรไปตรงไหนก็มักจะให้คุณ
ค่ะ
นะให้สรรพคุณ นะแต่ในบางครั้ง
ค่ะ
นะฮะสิบสองปีมาครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับเมื่อมาทับลัคน์ก็อาจจะเกิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ ก็มีทั้งดีและไม่ดี
นะฮะ อ่าพฤหัสดลจักรปัทลักขณมี
ค่ะ
ทุรโทษทิบดีต้องระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ และพยาธิจุลภัย
ค่ะ
นะครับก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการเจ็บป่วย
ค่ะ
ถ้าเป็นสงฆ์เป็นไง
ถ้าเป็นสงฆ์เนี่ยเขาบอกจะก็จะลาคณะไป
ต้องระวัง
อันนี้ก็จะบอกว่า
อ่าพีวะสงฆ์จาวรา
ค่ะ
นะฮะก็จะลาคณะไป
ก็จะลาคณะไปค่ะ
นะครับเป็นพระภิกษุก็ใกล้ที่จะสึก
ค่ะ
นะถ้าเป็นฆราวาสก็ใกล้ที่จะบวช
ค่ะ
อ่านะฮะพีวะสงฆ์ขวราก็จะลาคณะไป
ค่ะ
นะครับบ่มีแม้นดุจจะไขก็จะผิดคติครูมันก็เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ
เพราะมีแม้จะไข ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นทั้งสองอย่างสามอย่าง
ค่ะ
อย่างที่กล่าวมานะฮะพฤหัสทับลักษณ์จะเสริมอะไรอีกไหม
ค่ะ พฤหัสทับลักษณ์ก็ จะเสริมในเรื่องของมีสติคิดมากๆเยอะๆ เพราะว่าในส่วนที่ดีเราก็บอกในในในความเป็นจริงก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของสติปัญญา เป็นดาวความรู้ เป็นดาวของครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถึงว่าจะให้โทษหรือให้อะไร ถ้าเกิดว่าเรามีสติพอต้งมั่นพออยู่ใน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 ศีลในธรรมในเรื่องของคุณงามความดีนะคะ
คัรับ
ก็เชื่อว่าจะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้
ครับพฤหัสทับลัคน์นะทับคู่มิตรส่วนใหญ่ก็จะให้คุณฮะ
ค่ะ
นะการให้คุณเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความสำเร็จ
เพื่อ ค่ะ
นะฮะเท่าที่เคยพบนะฮะ
ค่ะ
นะบางคนเรียนจบบางคนได้ทำงานทำงานและสำเร็จอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ได้ได้ได้ยอมรับการเป็นหัวหน้า การเป็นผู้นำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การอนุเคราะห์นะคะ
อ่านะฮะ อ้าวผ่านพฤหัสทับ
ค่ะ
ลัคนา
ค่ะ
นะฮะและถ้าจุดตั้งรับตรงนั้นมันเกิดเป็นดวงอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
นะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงราศีสิงห์เป็นเกษตร
ค่ะ
นะฮะแล้วเกิดมีพระพฤหัสจรมา
ค่ะ
นะจากราศีกรกฎ
ค่ะ
นะครับแล้วมาทับอาทิตย์
อาทิตย์
ตรงราศีสิงห์นะฮะตำราก็ว่าไงอ่ะ
ค่ะ ก็เขาบอกว่าพระพระอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ เพราะว่าตามตำราจากทิปนีก็เมื่อมิตรก็ชอบชื่น บอกมีโทษแถลงทันนะคะปางเป็นศัตรูสัน
ฮะ
พระอุบาทวิบัติเข็น โหราศาสตร์ก็พึงพิษ กระจ่างจิตวิจารเห็น แห่งเหล่าพระเคราะห์เป็นและมิตรหมู่อริมา ทับถูกพระเคราะห์ใด สุขทุกข์จะบีทา คุณโทษหรืออาญาก็จะตามฉบับบัน ก็หมายถึงว่าพระอาทิตย์เนี่ยมาต้องพระอาทิตย์ พระพระพฤหัสมาต้องอา
พระพฤหัสจรมา
ค่ะ
จรมาแล้วมาต้องอาทิตย์
อาทิตย์ค่ะ เป็นคู่มิตร
นะมาทับพระอาทิตย์นะฮะอาทิตย์อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตร
อ่า อันนี้ก็ทายดี เป็นคู่มิตรค่ะ
นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
ใช่ค่ะ
นะเมื่อจรมาต้องกันก็ต้องตามโฉลก
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็จะมีโชคหลายประการ
นะ เมื่อมิตรก็ชอบชื่น
ชื่น ใช่
บ่มีโทษแถลงตันแถลงทัน
ค่ะปางเป็น
ปางปะ ศัตรูสันพระอุบาทวิบัติเข็น
ค่ะ วิบัติเข็น ค่ะ
นะฮะโหราศาสตร์อย่างแอนนาเป็นไงต้องพึงเพชร
<laughs> ค่ะ
เออต้องดูอย่างพินิจพิเคราะห์นะ
ใช่ค่ะ
นะฮะพิจารณาจนกระทั่งว่ากระจ่าง
ค่ะ
กระจ่างจิตวิจารณ์เห็น
วิจารณ์เห็น
นะเห็นอะไร
เห็น
เห็นเหล่าพระเคราะห์
ค่ะ
ที่โคจรมาเป็นไงต้องกัน
มาต้องกันค่ะ
นะทับถูกพระเคราะห์ใดสุขทุกข์จะบีทา
ทุกจะบีทา
นะคุณโทษหรืออาญาก็เป็นไปตามฉบับบัน
คุณโทษหรืออาญา ก็จะตาม ค่ะ
ฉบับบันที่ว่าก็คือแบบฉบับของคัมภีร์
ค่ะ
คัมภีร์ที่พูดถึงก็คือคัมภีร์จักรทีปนี
จักรีปณีค่ะ
นะฮะพระพฤหัสทับอาทิตย์ให้คุณ
ค่ะ ให้คุณค่ะ
นะในตำราจักรทีปนีกล่าวว่า
พฤหัสบดี ผิวทัพละวิวัน สิทธิโชคคมหัน ตมหิทธบูชานะคะ
อ่านะฮะคือคนเราเนี่ยเกิดมาลองดูในดวงชะตาของท่าน นะบางคนมีอาทิตย์อยู่ไง
ค่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยใช้เลขหนึ่งนะของโหราศาสตร์ไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเลขหนึ่งเนี่ยไปเกิดอยู่ตรงราศีสิงห์
ค่ะ
นะครับอยู่ที่องศาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วท่านดูดวงของท่านกันแล้วกัน
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสจรมาตอนนี้พฤหัสอยู่ที่ศูนย์องศาเอง
ค่ะ หนึ่งองศาค่ะ
นะฮะ อ่านะฮะศูนย์องศา
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นพระพฤหัสก็กำลังจะเข้าไปทับพระอาทิตย์
ค่ะ
นะครับพฤหัสบดี ผีวทับระวิวัน
ค่ะ
พฤหัสบดีจรมาแล้วก็มาทับพระอาทิตย์
ค่ะ
นะฮะสิทธิโชค
คำมหัน
คำมหันก็จะได้ประสบความสำเร็จ
ตามมา ค่ะ
มีโชคใหญ่
ค่ะ
นะฮะเพราะมันสิทธิโชคคำมหันเห็นไหม
อืม ค่ะเป็นโชค
มหันมันต้องใหญ่
ใหญ่
อ่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
ตตมหิตติปูชานะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเคารพ
ตามหิตที่บูชาค่ะ ค่ะ
เชื่อถือ
ค่ะ
ยกย่อง
ค่ะ
นะให้ยศให้ตำแหน่งให้ความรู้
ค่ะ
ให้ชื่อเสียงเกียรติยศ
ค่ะ
มีอะไรเสริมไหม
ก็สำเร็จอันนี้
นะฮะ
ทายดีแทบทุกประการนะคะเพราะว่าเป็นคู่มิตรนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ แล้วบางคนไม่มีพระอาทิตย์อยู่
ค่ะ
นะแต่เกิดมีดวงจันทร์อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะคือเกิดมาดวงจันทร์อยู่ราศีสิงห์ไง
ค่ะ
นะครับ ดวงจันทร์เราใช้เลขสอง
ค่ะ
อ่าท่านหยิบแผ่นดวงของท่านขึ้นมาดู
ค่ะ
เนี่ยถ้ามีเลขสองอยู่นะฮะตรงราศีสิงห์
ค่ะ
ราศีสิงห์เป็นราศีรูปสิงโต
ใช่ค่ะ
นะลีโอ
<laughs> ลีโอค่ะ
เอ่อพระพฤหัสก็ไปทับราศีสิงห์
ค่ะ
แล้วก็ไปทับดวงจันทร์
ตามดวงจันทร์ค่ะ
ทับดวงจันทร์ตำราว่า
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของดาวพระจันทร์นะคะดาวพระจันทร์ก็
ครูต้องสสีโชค
ค่ะ
นะฮะจะรู้โยกยุวภา
ค่ะ
ผีว่าหญิงจะรุสา มีเสมือนประดุจปอง
ค่ะ
ประปักจะปราชยโชคจะสนอง
พระปักจับปลา จะโชคจะสนอง ภริยาปลอ
ภริยาจะประลองประหล่อชู้ประโลมชาย
ปลาชูปลชา
นะครับก็อธิบายได้ว่าเมื่อดาวพฤหัสเป็นไงจรมา
ค่ะ
แล้วมาต้องดาวจันทร์มาทับดาวจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นโชค
ทัพพระจันทร์ค่ะ ค่ะ
เป็นโชคฝ่ายหญิง
ใช่ค่ะ
นะฮะครูต้องสสีโชคจะรู้โยกยุวภาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นะถือว่าเป็นโชคฝ่ายหญิง
ค่ะ
ผีว่าหญิงจะรู้สาถ้าเป็นชะตาหญิงเนี่ย นะจะรู้สามีเสมือนประดุจปอง นะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้สามีฮะ
ค่ะ
นะตามความประสงค์
ค่ะ
เออนะฮะ นะครับผีว่าหญิงจะรู้สามีเสมือนประดุจปอง ปรปักจะปราปรปักคืออะไร
ก็ไม่โตค่ะ
ศัตรู นะอุปสรรคต่างๆนะครับปรปักจะปราศัตรูจะพ่ายแพ้ ชัยโชคจะสนอง
โชค
นะก็จะประสบความสำเร็จมีชัยชนะชัยโชค
ค่ะ
นะจะสนองนะแต่ถ้าเป็นชะตาชายเป็นไง ต้องระวัง
ใช้ตาชายต้องระวังค่ะ ก็ค่อนข้างเสียหายนิดนึงนะคะ
อ่านะฮะ อ่าภรรยาจะประลอง ประหลอชู้ประโลมชาย
ค่ะ
อ่านะฮะอาจจะมีผู้ชายอื่นก็มาเกาะแกะ
อืมค่ะ
นะฮะนะฮะ อ่าคู่ครอง
ค่ะ
คนรักเรา
ค่ะ
ก็เป็นได้นะฮะอันนี้เราพูดนี้ผ่านไปแล้วสามจุดนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาจุดที่สี่
ค่ะ พระอังคาร
จุดที่สี่เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นดาวอังคาร
ค่ะ
นะดาวอังคารนะท่านก็หยิบแผ่นดวงขึ้นมาดู
ค่ะ
นะดาวอังคารเป็นเลขอะไร
ดาวอังคารเป็นเลขสามค่ะ
เลขสามพระอังคารนี่เป็นยังไง
พระอังคารเป็นไงลักษณะ
เออนะฮะ
ลักษณะก็คือเป็นคนกล้าแข็งขยันนะคะ นิสัยมุทะลุนะคะ
อ่า เป็นเป็นพระเคราะห์ที่เป็นเช่นนั้น
ใจร้อนนะคะ ค่ะ และเป็นดาวบาปเคราะห์
นะฮะ นะครับ แล้วพระพฤหัสเกิดจรมา
ค่ะ
เข้าราศีสิงห์อยู่ราศีสิงห์ปีหนึ่งนะ
ค่ะ
นะกว่าจะออกไปก็ปีห้าเก้าเดือนสิงหาคม
ค่ะ
นะครับพระพฤหัสก็จะทับใคร
พระอังคารค่ะ
อ่าพฤหัสก็ทับอังคาร
พฤหัสบดี ค่ะ
นะฮะพระพฤหัสบดี
พฤหัสบดี ค่ะ พระพฤหัสบดีนะคะปะทะภูมิพิปายนะคะ
เป็นยังไง ครับ
สุรโทษชนะหลาย จะประจักษ์สกตน
อ่านะฮะพระพฤหัสบดีจรมานะพระพฤหัสบดีปะทะ
นะคะ ค่ะ
ภูมิพิปรายภูมิคืออังคาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะสุรโทษ
อันนี้โทษละก็มันไม่ดีมีเรื่องมีราวนะคะ
อ่า อ่าโทษใหญ่ดิ
ค่ะ
โทษที่ร้ายแรง
ค่ะ
นะฮะสุรโทษชนะหลาย
ค่ะ
นะฮะจะประจักษ์สกัดตนนะครับก็ปรากฏ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่รุนแรง
ค่ะ ถูกกล่าวหาใช่
ใหญ่ๆที่ไม่ดีถูกกล่าวหา
ค่ะ
นะฮะเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ
นะฮะ
โดนกับตัวค่ะ
เพราะอะไรรู้เปล่า
ค่ะ
เพราะพระพฤหัสกับพระอังคารนี่เป็นคู่ เป็นดาวคู่สมผล
ค่ะ
นะฮะ และตามทำนานชาติเวรเด
ค่ะ
นะพระอังคารนี่เคยบอกใบ้พระอาทิตย์
ค่ะ
นะฮะเรื่องของนางจันทร์
กับพระอังคาร
ซึ่งเป็นลูกสาวซึ่งมีความสัมพันธ์กับ
พระอังคาร
พระอังคาร
ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งทำให้เกิดการจองเวร
ค่ะ
นะฮะกลายมาเป็นตำนาน
ค่ะ
ชาติเวรนะฮะเพราะนั้นเมื่อพฤหัสจรมาทับอังคารนะฮะ ก็จะมักจะมีเรื่องมีราวมีโทษ
มีเรื่อง ค่ะ ค่ะ ถึงตน
จากใคร
จากผู้ละผู้ใหญ่
จาก ผู้หลักผู้ใหญ่
นะคะ
นะฮะ คนจะกล่าวหาว่าร้าย
ค่ะ
นะเป็นที่เสื่อมเสียได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าฮะ
ค่ะ